สวัสดีครับ ผมเดียโศกแสงกระจ่างจาก Dcar Magazine นะครับ แล้ววันนี้นะครับ D Car on YouTube พากลับมาที่เดิมครับ จังหวัดเพชรบุรีที่ดานุสฮอบบี้ฟาร์มสำหรับวันนี้นะครับ เราจังหวะพอดีที่เรามาพบกับ น้องเหมียวนะครับ ที่ปรึกษาการขายของ Toyota เมืองเพชร ที่นำเอาเจ้า Toyota Corolla Altis ES Sport Option มาให้คุณลูกค้าที่นี่ชมโฉมตัวจริงกันเป็นครั้งแรกเช่นเดียวกันนะครับ กับ Toyota Corolla Altis เราก็เลยถือโอกาสที่จะทำพรีวิวเพื่อให้คุณผู้ชมได้รับทราบข้อมูลก่อนการตัดสินใจนะครับ ก่อนอื่นผมขอเล่าเรื่องของ Toyota Corolla Altis สักนิดนึงก่อนนะครับ เจ้า Toyota Corolla Altis นะครับ เปิดตัวในประเทศไทยเนี่ยมาตั้งแต่ปี 2509 นะครับ นับสิริรวมจนถึงปีปัจจุบันก็ได้ร่วม 50 ปีนะครับ เจเนอเรชันปัจจุบันที่ขายอยู่เนี่ยจะเป็นเจเนอเรชันที่ 11 นะครับ ซึ่งเป็นเจเนอเรชันล่าสุด และล่าสุดเมื่อวันที่ 9 พฤศจิกายน 2559 ที่ผ่านมา Toyota ได้จับเอาเจ้า Toyota Corolla Altis กลับไปปรับปรุงโฉมใหม่ ปล่อยออกมานะครับ ในชื่อ Toyota Corolla Altis ES Sport Option นะครับ เพื่อให้ตอบสนองการขับขี่ที่เร้าใจกว่าที่เคยนะครับ ส่วนจะเร้าใจอย่างไรนะครับ เดี๋ยวเราจะได้ติดตามกันพอดีกับน้องเหมียวเดินมาพอดีนะครับ เชิญครับมานั่งด้วยกันแล้วลองให้ข้อมูลกับคุณลูกค้าลองดูนะครับ เดี๋ยวลองแนะนำตัวเองก่อนครับว่าเหมียวเป็นใครเอ่ย
สวัสดีค่ะเหมียวนะคะที่ปรึกษาการขายของโตโยต้าเมืองเพชรค่ะ
ครับจากข้อมูลนะครับน้องเหมียวนำรถมาพอดีนะครับพี่เห็นรถแล้วสวยมาก ก็เลยอยากจะลองอยากได้ข้อมูลดูว่าเจ้า ES Sport Option คันนี้มันมีการเปลี่ยนแปลงจากรุ่นเดิมอย่างไรบ้างครับ เอาเริ่มจากภายนอกก่อนแล้วกัน
เปลี่ยนเยอะเลยค่ะพี่เดียคะเริ่มจากกระจังหน้านะคะเป็นแบบโครเมียมนะคะตัวนี้
ก็สวยสวยหรูขึ้นดูดีขึ้น
ใช่ค่ะ
สปอร์ตโฉบเฉี่ยวว่างั้นเถอะ
ใช่ค่ะ
นะครับ
มาพร้อมไฟหน้า bi-beam LED projection นะคะแล้วก็มีไฟตัดหมอกเพิ่มทัศนวิสัยในการมองเห็น
ครับ อ๋อช่วยให้เราขับรถได้สบายขึ้นในเวลากลางคืนมองชัดขึ้นปลอดภัยขึ้น
นะคะในการขับขี่ ใช่ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะพี่แล้วก็
นะครับ
ตัวล้อก็จะเป็นล้ออัลลอยขอบ17
โอ้ถ้าอย่างนั้นก็หมายความว่าซื้อไปแล้วไม่จำเป็นต้องไปเสียตังค์เปลี่ยนล้อเป็นขอบ 17 อีกแล้ว
ใช่ค่ะมาพร้อม
นี่คือ Toyota ให้มาพร้อมกับตัว ES Sport Option เลย
ใช่ใช่เลยค่ะพี่เดีย
โอ้โหนี่ก็ตอบโจทย์อีกหนึ่งโจทย์นะครับ
ค่ะ แล้วก็ ค่ะกระจกมองข้างก็จะเป็นแบบ พับเก็บอัตโนมัติสัมพันธ์กับการล็อกประตูเปิดประตูค่ะตัวนี้
อ๋อ ที่มีไฟเลี้ยวด้วยเนี่ยนะจากเดิมที่มีไฟเลี้ยว
ใช่ ค่ะ
เวลาเราล็อกประตูเราต้องกดพับเองแต่นี้ก็ไม่ต้องแล้วกดสวิตช์ทีเดียว
ไม่ต้องเลยไม่ต้องเลยค่ะ
ล็อกพับเองแล้วตอนเปิดล่ะครับ
ใช่ค่ะพี่เดีย ตอนเปิดแล้วก็กดสวิตช์กระจกก็จะกางออกอัตโนมัติเหมือนกัน
อ๋อเหมือนกันเลยแล้วเวลาเราจะขึ้นรถอย่างนี้
ใช่
เรา มันเป็น Smart Entry ใช่ไหมของเจ้ากุญแจตัวปัจจุบันเนี่ย
ใช่ค่ะพี่เดียก็คือตัวนี้จะเป็นกุญแจอัจฉริยะนะคะเป็นระบบ Smart Entry สามารถเข้าออกรถได้สะดวกสบาย
โดยที่เราไม่ต้องถือกุญแจเลยใช่ไหมครับหรือถือกุญแจไม่ต้องกด
ใช่ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะพี่เดีย
แค่เอามือไปล้วงประตูเปิดดึงได้เลย
ใช่ค่ะพี่เดีย
แล้วตอนล็อกสามารถล็อกได้ด้วยไหมครับ
ล็อกได้ด้วยค่ะพี่ก็คือแค่เราสัมผัสตรงนั้น
อ๋อ สัมผัสที่ตรงปุ่มที่ตรง จุดสัมผัสที่เขาตั้งไว้ให้เรา
ใช่ค่ะพี่เดียใช่ค่ะ
ตรงขอบประตูตรงขอบมือเปิดใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
อ๋อถ้าอย่างนี้ก็สะดวกสบายมากขึ้นหรูหรามากขึ้น
ค่ะ
แล้วความเป็นสปอร์ตแล้วมันชื่อว่า ES Sport Option ความเป็นสปอร์ตรอบคันนี่มีอะไรบ้างอะครับ
อ่า ค่ะ สปอร์ตรอบคันนะคะก็จะมาพร้อมสเกิร์ตรอบคันเลยพี่เดียก็คือ
อ๋อรอบคันเลยนะ
รอบคันเลยค่ะพร้อมสปอยเลอร์มีไฟเบรกดวงที่3ให้ด้วย
โอ้โห
นะคะตัวนี้
อย่างนี้ก็ครบ
ค่ะแล้วก็ปลายท่อนะคะก็จะเป็นแบบสแตนเลส แบบสปอร์ตนะคะพร้อมด้วยแผงใต้ท้องรถ
ใต้ท้องรถมีการปิดแผงกั้นอากาศให้อีก
ใช่ ใช่ค่ะตัวนี้จะช่วยในการทรงตัว
อย่างเมื่อกี้พี่ชอบมากเลยพี่แอบสังเกตเห็นด้านหลังตรงสปอยเลอร์หลังมันจะเป็น
ได้ดีขึ้น
Kevlar ด้วย
ใช่ค่ะพี่เดียค่ะ
นะครับซึ่งค่อนข้างจะดูแบบสปอร์ตมากเลยแล้วอย่างเงี้ยรอบคันเนี่ยมันดูสปอร์ตโฉบเฉี่ยวและดูขับขี่ปลอดภัยเน้นความปลอดภัยเน้นความ
ใช่
อยากขับอะแต่ถ้าภายในเข้าไปนั่งแล้วมันจะเป็นยังไงบ้าง
ค่ะพี่เดีย โอ้โหพี่เดียคะภายในนี่ก็มีการ ออกแบบแบบสปอร์ตเหมือนกันนะคะ ตรงพวงมาลัยนะคะก็จะหุ้มหนัง
อ๋อ โอ้อย่างนี้สบายเลยสำหรับคนที่ชอบ
หุ้มหนังตรงพวงมาลัยแล้วก็ ใช่ค่ะพร้อมระบบ ควบคุมเครื่องเสียง
อ๋อมีปุ่ม
นะคะ
multifunction สำหรับควบคุมระบบเครื่องเสียงบนก้านพวงมาลัยให้ด้วย
ใช่ ใช่ค่ะ ใช่ สามารถเชื่อมต่อบลูทูธโทรศัพท์แบบไร้สายได้ด้วย
โอ้อย่างนี้ก็ขับรถไม่ต้องเอื้อมมือแล้วใช้การ
ใช่ใช่ค่ะ
สั่งการกดโทรศัพท์ได้เลย
ที่ ค่ะที่สำคัญตัวนี้นะคะจะมี Paddle Shift หลังพวงมาลัยในการเปลี่ยนเกียร์ได้ด้วย
อ๋อเปลี่ยนเกียร์ก็สบายเหมือนรถสปอร์ตแล้วเหมือนรถสปอร์ต
ใช่ใช่ค่ะเราไม่ต้อง คือเราไม่ต้องละสายตาหรือว่าวางมือจากพวงมาลัยนะคะตัวนี้จะช่วยในความปลอดภัยด้วย
อันนี้คือพื้นฐานความปลอดภัยใช่ไหมครับอันนี้คือพื้นฐานความปลอดภัยของการขับขี่รถยนต์
ใช่ใช่เลย ค่ะพี่เดีย
นะครับแล้วนอกจากนั้นนะครับตัวหน้าจอพี่ทราบว่าปรับจากเดิมด้วยชุดเครื่องเสียงตรงกลาง
ตัวนี้นะคะพี่เดียก็
เป็นหน้าจอสัมผัสใช่ไหม
ความบันเทิงใช่ก็จะเป็นหน้าจอสัมผัสแบบ7 นิ้ว
โอ้โห
ลำโพง6 จุดด้วยพี่เดีย
โอ้อย่างนี้ก็เสียงเพลงสบายสำหรับคนเดินทางและชอบเสียงเพลง
ค่ะ ค่ะ
การสั่งการก็ใช้การสัมผัสง่ายมากใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะพี่เดียค่ะ
โอ้อย่างนี้ ดูหรูหราตอบโจทย์นะครับ
แล้ว
แล้วอื่นๆอีกอะครับ
แล้วที่สำคัญนะคะพี่เดียตัวเนี้ยจะมีเกียร์ตัวนี้ก็จะเป็น Super CVT 7 speed
อื
นะคะ
ม
ตัวนี้นะคะก็
การสตาร์ทรถเป็นยังไงบ้าง
สตาร์ทรถเหรอคะพี่เดีย
พี่เห็นมันเป็นปุ่มกดอะ
กดก็เป็นแบบสตาร์ท push start ค่ะตัวนี้ก็เป็นระบบ
มันจะมีปุ่ม เพิ่มมาเยอะนะ อืม
push start นะคะก็ ช่วยด้วยความสะดวกสบายลูกค้าในการสตาร์ทรถได้ด้วย
อ๋อเหรอเป็น push start แล้ว
ค่ะพี่เดีย เป็น push start ค่ะพี่
แล้วพี่เห็นตรงข้างคอนโซลเกียร์มันจะมีปุ่มอะไรเนี่ยเขาเรียกว่าปุ่ม sport mode หรืออะไรสักอย่างหนึ่งหรือเปล่า
ใช่ค่ะอันนี้ก็คือ sport drive ในจะช่วยในการขับขี่ ตอบสนองอัตราการเร่งได้ดียิ่งขึ้นแล้วก็
อ๋อหมายความว่าถ้าวันไหนเกิดพี่มีอารมณ์อยากจะขับรถแบบสปอร์ตอยากจะรีบเร่งแซงนี่คือพี่กดปุ่มนี้แล้วก็ขับแบบดีปกติมันก็จะให้
ค่ะ ค่ะ
feeling รถมันจะปรับ feeling เองเป็นแบบการโปรแกรมสปอร์ตเลยอย่างนี้เหรอฮะ
ใช่ ใช่ค่ะอัตโนมัติเลยค่ะก็จะตอบสนองให้พี่เดียเนี่ยขับขี่รถแบบเร้าใจได้มากกว่าเดิม
อ๋อ ก็เหมือนรถ ยุโรปราคาแพงๆบางรุ่นที่ต้องกดปุ่มเป็นสปอร์ตแล้วก็ขับได้สนุกขึ้นอย่างไง
อ่า ค่ะพี่เดียค่ะใช่
แล้วนอกจากนั้นล่ะคะ
นอกจากนั้นนะคะเบาะของเรานะคะก็จะเป็นเบาะคู่หน้าเนี่ยจะออกแบบแบบสปอร์ตแบบรถแข่งนะคะสามารถปืรับ
อ ม
ด้วยระบบไฟฟ้าได้8ทิศทางนะคะแล้วก็ที่สำคัญอ่ะจะมีตัวปรับไฟฟ้าดันเบาะด้านหลังอะค่ะช่วยให้คนขับขี่นี่
อ๋อ อ๋อเหรอ
เขาเรียกอะไรสะดวกสบายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็แสดงว่าโตโยต้าใส่ใจเมื่อทำรถภายนอกออกมาให้ดูเป็นสปอร์ตแล้วเบาะนั่งภายใน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
หรือ feeling คนขับขี่ก็ยังทำให้มีอารมณ์ร่วมแบบสปอร์ตด้วยอีกใช่ไหมครับ
อืมค่ะพี่เดีย
แล้ว ถ้าอย่างนี้มีอะไรแล้วนะเบาะนั่งแบบสปอร์ตพวงมาลัยหุ้มหนัง
ค่ะ ค่ะ
มี คันเกียร์มี paddle shift มีเบาะคู่หน้า
ค่ะ ค่ะ
มีชุดเครื่องเสียงแล้วมีแป้นเปลี่ยนเกียร์แล้ว
ค่ะ ค่ะ
แล้วถ้ามาตรวัดเรืองแสง
อุ้ยตัวนี้นะคะมาตรวัดเรืองแสงเนี่ยค่ะออกแบบมาให้ลูกค้าให้ลูกค้าที่ขับขี่เนี่ยค่ะมองได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้น
มีไหม อื
ค่ะตอนกลางคืนนี้จะสว่างค่ะ
ม แล้วหน้าจอที่เขาใส่มา7 นิ้วเนี่ย
ค่ะ
ค่ายอื่นเขามีกล้องมองหลังแล้วนะ
อ๋อค่ะ
ของเรามีไหมล่ะ
โอ้มีแน่นอนค่ะพี่เดียคะตัวเนี้ยเวลาเราเข้าเกียร์ถอยหลังเนี่ยนะคะ
อ๋อ
ตัวข้างหลังเนี่ยก็จะมีกล้องสามารถมองที่จอ
อ่าฮะ
LED ได้เลยนะคะจะช่วยในการถอยรถจอดเนี่ยได้แม่นยำแล้วก็ปลอดภัยมากยิ่งขึ้น
อ๋อหมายความว่าถ้าเกิดพี่เข้าเกียร์ถอยเมื่อไหร่ปั้งเนี่ยกล้องมันก็จะตัวหน้าจอก็จะโชว์ภาพขึ้นมาให้เราเห็นเลยใช่ไหม
ค่ะ ใช่ค่ะพี่เดีย
แล้วก็มีเส้นบอกด้วยไหมครับ
ใช่มีเส้นกะระยะให้ลูกค้าด้วยค่ะ
อ๋อถ้าอย่างนี้ก็หมายความว่า ข่าวที่เราได้ยินว่าถอยไปเหยียบเจ้าน้องหมาเอยไปทับลูกอะไรเวลาที่ถอยรถเข้าบ้านในพวกนี้ก็ตัดปัญหาไป
ค่ะ ค่ะ ใช่ตัวนี้ก็จะลดลงไปค่ะพี่เดียค่ะจะช่วยให้การมองเห็นได้ชัดเจนยิ่งขึ้นนะคะค่ะ
อื ม อ๋อรถตัวนี้มันมาเปิด พี่ทราบล่าสุดคือเปิดตัวเมื่อวันที่9ที่ผ่านมาเนี่ยตอนนี้มันมาถึงโชว์รูมแล้วก็หลายวันแล้วนะ
ใช่ อืมค่ะค่ะพี่
ที่โชว์รูมได้ลองขับกันแล้วเนี่ยมันมีความรู้สึกเป็นยังไงบ้างครับเรื่องสมรรถนะมันเปลี่ยนจากเดิมทราบว่าตัวเองก็ใช้เจ้าอัลทิสอยู่ใช่ไหม
ใช่ค่ะพี่เดีย
แต่เป็นรุ่นเก่าเปลี่ยนรุ่นใหม่ไหม
รุ่นเก่า อยากเปลี่ยนค่ะ
แล้วขับมันเป็นยังไงมันต่างกันไหมถามคนที่ใช้อัลทิสเดิมอยู่แล้วมาลองขับตัวใหม่เนี่ย
<laughs> อืม
performance มันเปลี่ยนไปแค่ไหน
เปลี่ยนค่ะพี่เดียคะตรงเครื่องยนต์นะคะจะเป็นเครื่องยนต์เนี่ย1,800 ซีซี
อ๋อ
นะคะ ก็จะเป็น ดูเครื่องยนต์ Dual VVT-i
ครับ
ค่ะ เกียร์ก็จะเป็นแบบ
CVT ใช่ไหมอ๋อยังเป็น CVT อยู่นะ
CVT 7 speed Super เป็น Super
อ๋อเป็น Super CVT แล้ว
CVT 7 speed ด้วยค่ะตัวนี้นะคะจะช่วยในการประหยัดน้ำมันนะคะที่สำคัญเลยสามารถเติม
ปรับแล้ว
E85 ได้ด้วย
โอ้ยอย่างนี้ก็ประหยัดน้ำมันแล้ว E85 10 กว่าบาทเอง
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
สบายมาก
ค่ะการเติม E85 นะคะก็คือสามารถเติมลงไปได้เลยโดยที่เราไม่ต้องรอให้น้ำมันหมดถังพี่เดียคะทีเนี้ย
ครับ อ๋อพอเมื่อไหร่ก็เติมเจอกลัวว่าไม่พอก็ไปเติมอะไรอย่างนี้ได้เลยใช่ไหมครับ
ใช่ ค่ะ ใช่ค่ะพี่เดีย
ไม่มีปัญหากับเครื่องยนต์แน่นะแต่ก่อนโตโยต้ายังไม่เคยการันตี
ไม่มีแน่นอนค่ะ ค่ะตอนนี้โตโยต้าการันตีแล้วค่ะ
อ๋อถ้าอย่างนี้ก็หมายความว่าทุกคนสามารถ
ค่ะ
มั่นใจได้ว่าถ้าใช้ตัวใหม่นี้เติม E85 ได้ขับขี่แบบสปอร์ตได้
ค่ะ ค่ะ
ทุกอย่างแล้วช่วงล่างล่ะครับในเมื่อทุกอย่างมันมาสมบูรณ์แบบสปอร์ตแล้วช่วงล่างมีการปรับเซตอะไรบ้างไหม
ช่วงล่างมีการพัฒนาใหม่หมดเลยค่ะมีการพัฒนาใหม่หมดทำให้ช่วงล่างเนี่ยสามารถขับได้ทุกท้องถนนเลยนะคะ มั่นคงในการขับขี่ก็คือทรงตัวได้ดีขึ้นนะคะพี่เดียค่ะ
อ๋อมีหน้าเมื่อกี้
นุ่มนวลขึ้น
ผมแอบคุยกับคุณอาร์ตเจ้าหัวหน้าคุณอ่ะ
ค่ะ ค่ะ
บอกว่าเมื่อสักครู่นี้กดมาตั้ง 180 นะครับดูแล้วมั่นใจกว่าคันเก่าเยอะเดี๋ยวอย่างนี้ผมคงต้องขออนุญาต
ค่ะค่ะ
พี่ขอสักหน่อยได้ไหม
อุ้ยได้เลยค่ะพี่เดีย
เดี๋ยวพี่จะได้แบบไปรายงานให้กับคุณผู้ชมหรือคุณผู้ฟังหรือลูกค้าที่เขากำลังสนใจ Toyota Altis ES Sport Option
ยินดีค่ะ ค่ะ ค่ะ
ได้ตรงจุดประสงค์ถ้างั้นพี่ขออนุญาต ยืมรถคันนี้ลองขับดูสักรอบสองรอบนะครับ
ได้เลยพี่เดียได้
ดูว่าเป็นยังไงบ้าง
ค่ะพี่เดียเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวหยิบกุญแจให้นะคะพี่เดียนะเชิญพี่เดียตามสะดวกนะคะยังไงเดี๋ยวกุญแจให้ค่ะ
โอเค ได้ค่ะได้ค่ะ ได้ครับ ได้ครับได้ครับขอบคุณมากครับเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวพี่กลับมาคืนตรงนี้แหละ
ค่ะ ค่ะ ได้ค่ะพี่เดียค่ะ
ไม่เอากลับบ้านเดี๋ยวไปซื้อเองโอเคขอบคุณมากนะคะ
<laughs> ได้เลยค่ะพี่เดีย ค่ะค่ะสวัสดีค่ะ
เดี๋ยวเราไปกัน
ค่ะค่ะ
โอเค
เดียเป็นไงบ้างคะ
เยี่ยมเลยค่ะเป็นรถที่ขับสนุกมาก
ค่ะ
พี่เคยขับ Altis ตัวเก่าก็อัตราเร่งหรือว่าช่วงล่างเนี่ยยังไม่เกาะหรือหนึบแบบนี้นะคะ
อืม
ก็ดีมากเลยขอบคุณมากสำหรับการทดลองขับเล็กๆน้อยๆสำหรับวันนี้ที่เราได้พรีวิวให้คนลูกค้าได้ดูกันนะคะพี่ส่งมอบรถคืนเลยก็แล้วกันนะคะ
ค่ะพี่เดียยินดีค่ะ ได้ค่ะพี่เดียค่ะ
เดี๋ยวยังไงขากลับพรุ่งนี้พี่กลับมาเดี๋ยวพี่แวะเยี่ยมที่ โตโยต้าเมืองเพชรที่ท่ายาง
ค่ะพี่เดียค่ะ
นะคะ โอเคงั้นเดี๋ยวเราแยกกันตรงนี้แล้วกันนะคะ
ค่ะ ค่ะงั้นเดี๋ยวเหมียวก็จะขอตัวเข้าไปข้างในด้วยค่ะนะคะพี่ขอบคุณมากค่ะพี่เดียงั้นไปลาค่ะสวัสดีค่ะ
ได้ค่ะ ครับสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะแล้วเจอกันค่ะพรุ่งนี้พบกันค่ะสวัสดี
ค่ะค่ะพี่ค่ะ
และนั่นก็อีกหนึ่งการพรีวิวของ Dcar Magazine ใน Dcar on YouTube นะครับและนี่ก็คือ Toyota Corolla Altis S Sport Option นะครับซึ่งเป็นตัวใหม่ล่าสุดของ Toyota Corolla Altis ที่ Toyota เปิดตัวมาเมื่อวันที่ 9 พฤศจิกายนที่ผ่านมาสำหรับคุณลูกค้านะครับที่สนใจรถยนต์ Toyota และอยู่ในเขตจังหวัดเพชรบุรีหรือจังหวัดใกล้เคียงนะครับผมแนะนำครับไปที่ Toyota เมืองเพชรอำเภอท่ายางจังหวัดเพชรบุรีนะครับอยู่ใกล้ๆสอบถามข้อมูลในรายละเอียดได้นะครับสนใจทดลองขับได้นะครับและที่สำคัญนะครับกับการทำพรีวิวของเราในเทปนี้ต้องขอขอบคุณสถานที่ครับดานุสฮอบบี้ฟาร์มนะครับเลยแยกวังมะนาวก่อนเข้าเพชรบุรีนิดเดียวอยู่ซ้ายมือนะครับแวะ ดื่มกาแฟ ชมบรรยากาศน้องแพะได้นะครับและขอขอบคุณ Toyota เมืองเพชรนะครับที่เอื้อเฟื้อเจ้าตัวรถ Toyota Corolla Altis Esport Option คันนี้มาให้เราทำพรีวิวให้กับคุณลูกค้าได้รับชมนะครับและท้ายนี้นะครับกด subscribe ติดตามเรานะครับจะได้ทราบข้อมูลรถรุ่นใหม่ๆต่อไปนะครับอย่าลืมนะครับหลังจากเทปนี้อาจจะมีรุ่นใหม่จาก Toyota โผล่มาอีกหนึ่งตัวเป็นน้องเล็กล่าสุดน้องนุชสุดท้องของ Toyota สำหรับเทปนี้ขอบคุณจาก Dcar Magazine สวัสดีครับ
ติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ www.dcarmagazine.com ค่ะ